โอ้โห มายืนรอต้อนรับกันเต็มเลยนะเนี่ยเอ้ยใจเย็น <laughs> อุ้ยใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นโอ้เยอะเกินเยอะเกิน เยอะเกินไปแล้วเอ้ยใจเย็นอาวุธหมดเอ้ยลูกหมดใจเย็นใจเย็น <laughs> โอ้เยอะเกิน โอ้โหเต็มเลย โอ้โหเพิ่งมาถึงก็โอ้โหเต็มไปหมดเลยนะ Zombie นี่มายืนรอต้อนรับกันเต็มเลยเมื่อกี้นี้เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม The Last Stand Aftermath กันอีกแล้วนะเมื่อ part ที่แล้วนี้เราน้ำมันหมดนะตอนที่เราจะแบบไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยตอนแรกเราจะไปจุดนี้นะแต่น้ำมันเราหมดก่อนมันก็เลยแวะอยู่กลางทางในตอนนี้อะสงสัยมันต้องให้เราหาน้ำมันก่อนนะแล้วก็วันนี้เราคิดว่าเราน่าจะไปถึงตรงนี้ได้นะ HDRC เนี่ยแต่เมื่อกี้นี่คือแบบมาไม่ทันตั้งตัวเลย <laughs> Zombie โคตรเยอะเลยเนี่ยอะไรเนี่ยดีนะไม่ตายเนี่ยมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยมีแม่ Zombie เนี่ยน้ำมันเราหมดนะรถเราอะตัวนี้มันต้องมีน้ำมันให้เราสิเพราะว่าเราแบบเราไม่มีน้ำมันเหลือแล้วนะ <laughs> น้ำมันไม่เหลือให้เราแบบเดินทางแล้วอะเอ้ยนั่นไงเราเห็นอยู่อ๋อมีน้ำมัน2จุดนะ แล้วมันลุมกินซากศพอยู่เหรอตัวนี้อะ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยวิ่งมาแล้ว มาดิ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  <laughs> โดนเราควนตายเอ้ยตรงนี้มีถังน้ำมันด้วยแป๊บนึงจัดการก่อนนี่มาเลยมาเลยมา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  มาเลยมาเลยนี่เรียบร้อยโดนเราแบบควนตายทีนี้มีของด้วยโอเคเก็บมาเราได้ถังน้ำมันมาแล้วนี่เราจะได้เดินทางไปต่อได้นะรู้สึกว่าแมปที่มันเป็นแบบอยู่ตรงกลางแบบนี้มันน่าจะให้เรามาเก็บน้ำมันอย่างเดียวบ้างน่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะเติมน้ำมันก่อน นี่แต่มัน1ถังโอเคแล้วก็ข้างบนมีอีกนะ ข้างบนมีอีก1ถังโอ้ตรงนี้แบบมี Zombie ลุมกินศพอยู่เนี่ย ทำไรทำไรทำไร <laughs> จวงหลังหักเลยนี่เอ้ยตรงนี้ก็มีนะโอ้โหเยอะจัง อุ้ยมันเยอะมากเลยอะโคตรเยอะเลย แต่เย็นนะทีละตัวทีละตัวทีละตัวอย่าลุมอย่าลุม <laughs> อย่าลุมเราโอ้โหโคตรเยอะเลย Zombie เต็มไปหมดเลยในตรงนี้ทำไรทำไรไม่นี่เขาเรียกว่าเล่นทีเผลอเล่นทีเผลอครับเล่นทีเผลอเอ้ยโดน อุ้ยอุ้ยโอ้โดนขวนเลยไปตรงนี้ซ้ำก่อนไม่โอเค โอเคเรียบร้อยตายหมดแล้วเติมเลือดสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวตาย <laughs> กันตายสักหน่อยเอ้ยแป๊บนึงเมื่อกี้เราเห็น Zombie มันจะมา เดินมาเดินมา เดินมาแล้วก็โดนจ้วงตายไปซะโอเคแล้วเราก็จะเติมเลือด เติมเลือดนี่เติมเลือดก่อนตอนนี้เราจะกลายร่างอีกแล้วเนี่ยจะกลายร่างเป็นขั้น4แล้วเนี่ยถ้าเราแบบกลายร่างมากๆเราจะแบบไม่ค่อยมีเลือดนะอยากได้เลือดคืนจังเลย <laughs> อยากได้หลอดเลือดคืนมากเลยเนี่ยมันน่าจะมีหลอดเลือดคืนได้อยู่นะตอนเรากลายร่างถ้าจำไม่ผิดมันจะมีให้เราอัพอยู่อ่ะแบบได้หลอดเลือดคืนนะ หรือเปล่า <laughs> ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้มี scrap อยู่แล้วน้ำมันอยู่ไหนอ่ะเอาน้ำมันเราเลยมาแล้วอ่ะงั้นตรงนี้เราไม่ไปดีกว่านะ <laughs> Zombie มันเยอะตรงนั้นนะเราเดินกลับก่อนอ๋อนี่ไงน้ำมัน เอาน้ำมันกลับไปนี่ไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันอุ้ยเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยตัวนี้มันมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยตอนแรกเราตีไปหมดแล้วนะเราฆ่าไปหมดแล้วมันมาจากไหนเนี่ยโอ้โหเต็มเลย มาจากไหนกันเนี่ยต่อยมาดินี่แยบแยบกระทืบซ้ำนี่ตายหมดไหมโอเคน่าจะหมดแล้วนะแล้วอาวุธตีเราน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าอ่ะโอเคมี crowbar อยู่นะ นี่ใช้ crowbar แล้วกันแต่กรงเล็บพังไปหมดแล้วเนี่ยอันนี้เติมน้ำมันก่อนนี่โอเคแล้วเราก็จะเดินทางต่อ ไปจุดต่อไปครับไปจุดที่เราค้างไว้ โอเคมาถึงแล้วนี่จุดที่เรามาเบซี่วันตอบด้วย นี่ชื่อเราอ่ะเบซี่วันเนี่ยเราเจอหมายเลขของอุปกรณ์แล้วนะอุปกรณ์ที่เราเจอเมื่อ part ที่แล้วมั้งอันนี้เอ้ยใช่เมื่อ part ที่แล้วป่ะใช่เมื่อ part ที่แล้วป่ะไม่ใช่ดิต้องเป็น part ที่2ดิไออุปกรณ์ที่เราไปทำลายนะที่มันเป็นเหมือนเครื่องจักรอ่ะ มันไม่ใช่โค้ดนะมันคือคลื่นความถี่ของวิทยุน่ะฉันลองจัดการกับคลื่นความถี่นะแต่เราทำอะไรกับมันไม่ได้เลยนะสัญญาณมันอ่อนมากเกินไปนะมีใครบางคนกำลังใช้วิทยุอยู่นะพวกเราต้องการ boost สัญญาณโอเค boost สัญญาณเหรอในแผนที่เก่าจะมีจุดบอกอยู่นะว่าอยู่ตรงไหนโอเคดูเหมือนว่าจะเป็นค่ายทหารเก่านะถ้าฉันคิดถูกเสาวิทยุน่าจะอยู่ที่นั่น มันอาจจะช่วยส่งสัญญาณกลับไปที่โคโลนีได้นะแต่มันมีปัญหานิดหน่อยนะไอ้ตรงนั้นน่ะมันอยู่ข้างนอก dead zone อะ ลองถาม council council นี่แปลว่าสภาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะอ่ะถามดูฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะอนุญาตนะหมายถึงว่ามันอยู่นอกเขต dead zone ก็เลยแบบต้องไปถามสภาก่อนนะแล้วคิดว่าสภาเนี่ยน่าจะไม่อนุญาตให้เข้าไปได้นะกฎของโคโลนียังมีผลบังคับใช้กับพวกเราที่อยู่ที่นี่อยู่นะโอเคแปลว่าแบบห้ามให้เราไปหรอพวกเราไม่อนุญาตให้ผ่านกำแพงไปนะแต่ฉันจะลองดูว่าพวกเราจะทำอะไรได้นะโอเค ได้เลยเดี๋ยวนายจะจัดการให้เราใช่ไหมเพื่อนรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปบูสสัญญาณให้นะที่ค่ายทหารนะแต่มันอยู่นอก dead zone นะก็เลยเดี๋ยวให้คนนั้นจัดการอะไรให้สักอย่างเนี่ยเพราะว่าที่สภาไม่อนุญาตนะให้ออกไปได้เอ้ยโอ้โหนี่มันใส่ชุดทหารมาเนี่ยอุ้ยตัวนี้ถึกด้วย เอ้ยถึกกันเกิน <laughs> โคตรถึกเลยตัวนี้มันโดนตีโคตรนานกว่าจะตายนะ อุ้ยเนี่ยโคตรถึกเลยอุ้ยถึกจริงอุ้ยถึกจริงถึกจริงถึกจริง <laughs> อุ้ยมันถึกจริงนะเนี่ยตัวพวกนี้เนี่ยถึกอย่างนี้ต้องเอาปืนยิง มันโคตรถึกเลยอะแล้วปืนเราจะลุกหมดไหมเนี่ย มาดิมาดิ <laughs> ยิงตายนะยิงตายนะนี่ยิงทีละนัดนี่โอเคเรียบร้อย อุ้ยตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจหมดเลยอยู่ๆก็กลายร่างเฉยเลยเอาอะไรดีอันนี้อันนี้อะไรอะอ๋อนี้ stealth เหรออันนี้คือตีแล้วแพร่เชื้อได้เหรอเอานี้แล้วกันนะไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่ลองเอามาแล้วกันไม่มั่นใจว่าคืออะไร <laughs> ลองไปใช้ดูนะแล้วตรงนี้โอ้โหตรงนี้แบบซอมบี้มันโคตรเยอะเลยอะแล้วซอมบี้โคตรถึกด้วยนะ ข้างบนนี้มีเอ้ยตรงนี้มียาไปเอายาก่อน <laughs> เจอยาอย่างนี้ต้องไปเอายาก่อนเลยเพราะว่าเราแบบกำลังจะกลายร่างรัวๆยาคือตรงไหนเนี่ย เอ้ายาอยู่ไหนเนี่ยเราเดินเลยมาเหรอตีตรงนี้ก่อน นี่โอเคเรียบร้อย ยาอยู่ตรงไหนเนี่ยเอ้าเราหายาไม่เจอเอ้ยตัวนี้ซ้ำก่อน โอเคเรียบร้อย ยามันอยู่ไหนเนี่ย เอ้าแล้วรูปยาหายไปแล้วอ่ะเอ้าเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ เอ้าไหนยาทำไมเราหายาไม่เจออยู่บนหลังรถเหรอ อ๋อนี่ไงเจอได้โอเคโอ้โหแอบอยู่หลังรถนี่เองได้ยามาแล้วได้ยามาแล้วเดี๋ยวเราเอาไว้ใช้แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องใช้หรอกมั้งเอ้ยใช้เลยก็ได้มั้งใช้ไปเลยแล้วกันนะนี่ฉีดไปเลยฟิตไว้ก่อนเราจะได้แบบมีเลือดเอาไว้ใช้หน่อย <laughs> เลือดเราจะหมดหลอดอยู่แล้วเนี่ยนี่ตีซอมบี้ก่อนโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเก็บของแล้วเรารีบไปดีกว่านะตรงนี้มันน่าจะโหดอะรู้สึกได้ว่ามันโหดมากข้างหน้ามีของอยู่นะเดี๋ยวไปดูก่อนซอมบี้เต็มเลยตรงนี้ผ่านได้ไหมเฮ้ยตรงนี้ผ่านได้เอ้ยเอ้ยใจเย็น <laughs> มาทีละตัวนะมาทีละตัวกระทืบนี่โอเคซ้ำซ้ำด้วยตีเสร็จเราซ้ำตีเสร็จเราซ้ำโอเคตัวนี้ตายแล้ว เนี่ย Zombie มันโคตรเยอะเลยเอ้ยตรงนั้นเนี่ยเราเจอแล้วโอ้โหแล้วตรงนั้นมันเป็นในเนี่ยมันเป็นเครื่องที่แบบทำให้ Zombie มานะถ้าเรากดอ่ะไอเนี่ยเครื่องตรงเนี้ย แล้วเราจะโดนไหมเนี่ยกระทืบนี่ตีซ้ำก่อน มีเรื่องแน่นอน <laughs> เราได้มีเรื่องแน่นอนถ้าเรากดเนี่ยแต่เราก็อยากจะกดนะมันมีของอะดิตรงเนี้ย เราก็ต้องจำเป็นต้องกดแหละ <laughs> เดี๋ยวเราต้องกดนะเนี่ยแต่เราขอหาของก่อนเดี๋ยวเราเคลียร์ Zombie แถวๆนี้ก่อนก็ได้มั้งมันจะได้แบบสู้ง่ายๆหน่อยอะ ตรงนี้มีตัวอ้วนด้วยเดี๋ยวเราจะไปล่อให้มันระเบิดก่อนบ้านหลังนี้เข้าทางไหนเอ้ยนี่ไงเจอทางเข้าแล้ว เอ้ยอย่าตี อย่าตี <laughs> อย่าพังเข้าของสิเอ้ยนี่ไงตัวอ้วน ตัวอ้วนมาเร็ว มาเร็วมาเร็วโอ้ยโอ้ยโอเคนี่ไม่โดนไม่โดน <laughs> เรารบได้ไอ้ตัวนี้มันไม่ยอมมาจุดไฟก่อนจุดไฟให้แสงสว่างโอเคเอ้ยมาแล้ว เอ้ยเดี๋ยวโดนพิษเดี๋ยวโดนพิษโอเคเรียบร้อยตายมาแล้วมีของให้เราหรือเปล่าแถวนี้มีน้ำยาอยู่อยากได้อาวุธหน่อยนะอาวุธปืนก็ได้ <laughs> ขอแบบปืนลูกซองอะไรแบบเนี้ยมันมีลูกซองบ้างไหมเนี่ยเราได้ลูกซองมาหรือเปล่าอ่ะ เรามี dead ไอ้นี่เหรอ dead gun เหรอ Death Adder นะปืนนี้อุ้ย damage แรงนะเนี่ย75เนี่ยแต่ snipe นี่แรงกว่าเยอะ <laughs> snipe นี่คือแรงกว่าเยอะเลยนะ DPS นี่คือความเร็วในการยิงนะความเร็วในการยิง DPS อะปืนกลนี่ยิงเร็วมากเลยนะเนี่ยปืนกลเราถือไว้ป่ะโอเคเราถือปืนกลอยู่นะเอาแต่ปืนกลเราไม่มีลูกอะดิปืนกลเราไม่มีลูกเลยนะเดี๋ยวเรา flare gun มาด้วยอะเอามาไว้ก่อน flare gun นี่เอาไว้ล่อ Zombie ได้นะน่าจะใช่ <laughs> ไม่มั่นใจแต่คิดว่าใช่เอ้ย เอ้ยมันทุบบ้านเรามันทุบบ้านแตกนี่ตีทิ้งเลยกระทืบซ้ำเลยนี่โอ้โหมาทุบบ้านเราเฉยเลยแล้วขอดูก่อนว่าเรา craft ของอะไรได้นะ มี propane gas เหรอ propane อันนี้เอาไว้ตั้งได้หรือเปล่าอ่ะถ้ามันตั้งได้เราจะได้เอาไปตั้งตรงไอ้จุดไอ้ Zombie นะ propane gas propane gas คือไหนอ่ะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว มันใช้ไม่ได้เหรอ อ้าวทำไมมันใช้ไม่ได้อ่ะ มันคือกระสุนปืนแล้วมันอยู่ในโหมดกระสุนปืนนะ propane gas อ่ะมันอาจจะแบบเอาไว้ใช้ในบางที่ที่ให้วางได้นะเฮ้ยเมื่อกี้เราได้ระเบิดมาเหรอ ได้ explosive มานะมันเป็นระเบิดอ่ะน่าจะเป็นระเบิดอันนี้ loot ของด้วยโอเคมีน้ำอยู่ มีของอีกไหมข้างบนนี้มีของอ๋อตรงนี้นี่ <laughs> ก็ตรงนี้นี่นาที่มันมีของนะ นี่ถ้าเรากดมันมีเรื่องแน่นอน เนี่ยกดตรงนี้มีเรื่องแน่นอนแป๊บนึงขอดูก่อนว่าตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วโอเค เรากดเลยแล้วกันมาอยากมีเรื่องครับอยากมีเรื่อง <laughs> Zombie มาเต็มแน่นอนไม่รู้จะตายหรือเปล่าแล้วเนี่ยวันนี้เราจะพาไปเนี่ยเกมนี้แบบยิ่งหลังๆมันยิ่งตึงนะเนี่ยเกมนี้กดสวิตช์แล้วรีบวิ่ง กดสวิตช์แล้วเราจะได้รีบวิ่งหนี <laughs> โอ้มากันแล้วมากันเต็มเลยเราเอาอะไรดีเอา supply แล้วกันนะ นี่โอเคเรียบร้อยโอ้โห Zombie เต็มเลย เราวิ่งหนีทันไหมอะเดี๋ยวเราเติมน้ำก่อนแล้วกันนะเติมน้ำจะได้แบบวิ่งเร็วๆหน่อย เติมน้ำอันนี้อ่ะกินก่อนกินก่อน กินน้ำกินน้ำโอเคแล้วก็เติมอีกรอบหนึ่งขออีกรอบ <laughs> เติมน้ำก่อนแล้วเราจะวิ่งหนีทีเดียว โอเคเรียบร้อยไป วิ่ง วิ่ง <laughs> วิ่งหนี มาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 ทางตันทางตันทางนี้ทางนี้ทางนี้ เราจะวิ่งไปที่รถโอ้โห Zombie โคตรเยอะ Zombie เยอะมากใจเย็นนะ ใจเย็นนะ เอ้ยใจเย็นนะ เอ้ยใจเย็นนะเอ้ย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 ขึ้นรถขึ้นรถ <laughs> โอ้แอบในรถ อู้มันตีรถเราไม่หยุดเลย รถเราจะระเบิดแป๊บนึงสตาร์ทรถ เอ้ยโอเคสตาร์ทรถได้แล้ว โอ้เกือบตาย <laughs> เราเกือบตายนะตรงนี้เราหนีไปเลยเราจะต้องไปกลางทางนะ รถเกือบพังเนี่ย Zombie มันลุมข่วนรถเราอะ โอเครอดปลอดภัยมาได้ <laughs> โอ้โหเกือบตายนี่เรามากลางทางนะเพราะน้ำมันไม่มีอะ เอ้ยใจเย็นโอ้โหโดนเลย ลืมไปว่าไม่มีลูกกระสุนปืนใส่ลูกก่อนโอ้โหเกือบตายเราเติมยาเอ้ย Zombie มาโอเคโอเคเติมยาก่อนจะตายแล้วเนี่ยอย่านะ <laughs> อย่าเพิ่งตายนะตัวเราอดทนไว้ก่อนนี่เราใกล้ตายมากเลยนะตอนนี้เนี่ย หวังว่าจะรอดไปได้นะเราจะรอดไปถึงแบบสุดท้ายปะเนี่ยเติมยาเอ้ยอันนี้ไม่ได้ดิ painkiller ไม่เอาไม่ใช้เราจะใช้ยาธรรมดาแทน ยาธรรมดานี่ค้ามาก่อน ค้ามาเลยค้ามาเยอะๆเลยแล้วกันนะยาทั้งหมดแล้วนะ bandage เนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วก็มาใช้เลยจะตายเอา <laughs> รู้สึกว่าจะตายง่ายมากช่วงนี้เดี๋ยวเราต้องไปเก็บน้ำมันนะอุ้ยตรงนี้ Zombie เต็มเลย Zombie เยอะใช่ไหมนี่ยิงเลยเอ้ยยิงไม่โดน นี่ยิงยิงเอ้ยต่อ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 ย <laughs> กระทืบซ้ำนี่โอเคเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราใส่อาวุธก่อน อาวุธโอ้โหอาวุธเราก็จะหมดแล้วนะเนี่ยตอนนี้อาวุธแทบจะไม่เหลืออยู่แล้วโอเคนี่ได้โน้ตมา ตรงนี้มีถังน้ำมันให้เราเอาไปเติมก่อนเดี๋ยวเราต้องรีบไปตรงนั้นมีตัวอ้วนได้แล้วนะ ตัวอ้วนนี่สู้ง่าย <laughs> เราแค่กระโดดหลบก็รอดแล้วมาเอ้ยหลบ <laughs> ไม่โดนหรอกนะพอดีว่าเราแบบมี step ไม่ตีทิ้งเลย ตอนนี้เราก็ไปได้เลยนะแต่เดี๋ยวเราไปเก็บน้ำมันก่อนดีกว่าไงเพื่อมันได้ใช้นะเดี๋ยวเราซ่อมรถด้วยรถจะพังเอา <laughs> โดน Zombie ลุมข่วนเนี่ยรถเกือบพังเนี่ยคือถ้าเมื่อกี้รถมันพังก่อนเราน่าจะตายนะคิดว่าแล้วแบบอีกนิดเดียวก็รถพังแล้วอะโชคดีเรารอดมาได้นะโอเคซ่อมเรียบร้อยไปเอาถังน้ำมันก่อนนะถังน้ำมันอยู่ไหนเนี่ย ถังน้ำมันอยู่ลึกก่อน ในถังน้ำมันอะไม่เห็นเลยอะโอ้โห Zombie มาแล้ว เอ้ยเอ้ยใจเย็น <laughs> โอ้ยิงก็ได้โอ้โหมันเยอะมันเยอะนี่ยิงเอาเลย <laughs> เรายิงเอาดีกว่ามันเยอะเกินไปนะนี่เก็บของด้วย อุ้ยได้มีดมาโอเคดีหน่อย อ๋อถังน้ำมันอยู่นี่เลยเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้คืออะไร <laughs> ทุกคนเห็นเหมือนกันหรือเปล่าเอ้ยตัวอ้วนมาโอเค เมื่อกี้ Zombie มัน warp เหรอ เมื่อกี้เราเห็นเหมือน Zombie warp ได้เลยนะมันคงไม่ใช่ Zombie กลายพันธุ์ใช่ไหมไอตัว warp ได้เมื่อกี้นี้อะ ไม่ใช่ใช่ไหมหวังว่าจะไม่ใช่นะน่าจะไม่ใช่ละมั้ง ถ้าใช่นี่ก็คือเราน่าจะตาย <laughs> โอเคไปดีกว่านะตอนนี้ได้ถังน้ำมันมาแล้วเราจะไป map สุดท้าย map สุดท้ายนี่มัน3หัวกะโหลกเลยนะไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย Zombie ตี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 โอเคเรียบร้อยทุบซ้ำด้วยนี่เดี๋ยวเราเติมน้ำมันแล้วเราก็จะไป map สุดท้ายแล้ววันนี้เราจะชนะไม่ก็ตายเริ่มใหม่ <laughs> มี2อย่างก็คือไม่ชนะก็ตายเริ่มใหม่นะ ไปดู map สุดท้ายกันเลย เราไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่า นี่มาถึงแล้วโอ้โห Zombie โอ้โห Zombie เยอะมาก ลาด้าได้ยินหรือเปล่าได้ยินแล้วตอบด้วยนี่บัสซาดนะไม่ใช่ลาด้าโอเคบัสซาดมารับสายแทนนะ ทำไมตัว tracker บอกว่านายอยู่ที่กำแพงล่ะ เพราะว่าเรามาที่กำแพงแล้วยังไงล่ะ <laughs> ฉันแทบจะไม่ได้ยินเสียงนายเลยนะ นายพูดว่านายอยู่ที่กำแพงเหรอสภาไม่ต้องการให้พวกเราออกไปที่นั่นนะนี่เราฝ่าฝืนคำสั่งใช่ไหมเนี่ยทรินิตี้เข้ามาคุยแทนนะพวกเราต้องการ supply นะตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้วโอเคเดี๋ยวพวกเราจะอธิบายกับสภาทีหลังนะโอเคก็แปลว่าแบบจะฝ่าฝืนคำสั่งไปเลยนะแล้วก็ค่อยไปอธิบายตอนหลังอาสาสมัครนายผ่านประตูไปได้หรือเปล่าอ่ะ เราโอเคเราผ่านได้แหละเราคิดว่าเราผ่านได้นะโอเคแล้วก็ขอให้ปลอดภัยนะเฮ้ยนี่ลาด้านะโอ้โหใครมันมาแทรกสายไม่หยุดเลยเนี่ย พวกเราเคยตรวจสอบทางออกนี้เมื่อ 2-3 ปีก่อนนะหมายถึงตรงนี้เหรอแปลว่าเคยมาแล้วใช่ไหมที่ประตูเนี่ยมันถูกจ่ายไฟด้วยไอ้เครื่องจ่ายไฟขนาดใหญ่นะ มันอยู่ตรงข้างๆกำแพงให้เราไปเปิดเครื่องแล้วก็โยกคันโยกนะเราก็จะไปได้ใช่ไหม โอเคโชคดีนะ โอ้โห <laughs> โอ้โหเราจะรอดไหมเนี่ยโอ้โห Zombie โคตรเยอะเลยตรงนี้อ่ะแล้วไหนคือเครื่องไฟฟ้าเอ้ยเสียงอะไรไอ้พวกนี้มันมาแล้วมันคงไม่ทะลุกำแพงมาได้ใช่ไหมเนี่ย เอ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> มันมากันแล้วตีตีตีโอ้โหโคตรถึกตัวทหารนี่คือถึกมากเลยนะถึกกว่าตัวธรรมดาเยอะเลยนะตัวทหารเนี่ยอ๋อแต่มันเดินช้านะตัวทหารอะโอเคอ๋อมันมีเกราะด้วยเหรอมันจะมีเกราะนะตีแล้วดังเป่งๆเนี่ย โอ้ถึกเกิน <laughs> โอ้ถึกเกินไปแล้วโอ้โหตัวนี้ถึกโคตร ถึกไปไหนเนี่ยโอ้โหทุบทิ้งเลยนี่โอเคเรียบร้อยเก็บของด้วยน่าจะต้องเข้าไปตรงนี้ป่ะน่าจะใช่นะ เพราะว่าตรงนี้มันน่าจะมีไอ้เครื่องไฟฟ้าอยู่อะตรงเนี้ยเหมือนจะมีนะแต่เราต้องผ่านสมรภูมิตรงนี้ก่อน เอาปืนยิงเลยเนี่ยอ๋อตรงนี้ไม่มีกำแพงนะเอาเราไปไงอะ อ๋อตรงนี้ป่ะตรงนี้ไปได้หรือเปล่าอ่ะอ๋อนี่ไงเจอทางเข้าแล้วนะแป๊บดึงเอาอาวุธก่อนนี่โอเคมีเรื่องแน่นอนตรงนี้เนี่ย เปิดประตูให้มันออกมา ไม่อุ้ยกดผิดกดผิด <laughs> เอาตีนเตะดีกว่า ตีนเตะเอามาเลยอุ้ยมาแล้วมาแล้วเอาปืนยิงนี่ปืนยิง มาเลยมาเลยนี่ปืนยิง <laughs> ต้องใช้ปืนแล้วเนี่ยตอนนี้เพราะเราสู้ไม่ค่อยได้อาวุธเราก็ไม่ค่อยมีแล้วไม่เอาปืนยิงทีละตัวเลย อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาดิมาดิหลบได้ <laughs> หลบได้ครับพอดีว่าเราฝึกมาเยอะตรงนี้ Zombie โคตรเยอะเลยอ่ะน่าจะเข้าทางนี้นะน่าจะไม่มีทางอื่นให้เข้าแล้วน่าจะต้องเข้าทางนี้นะ ยิงเลยนี่ยิงเอาเลยนี่เรามีเป็นร้อยนัดบอกเลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาเยอะมาเยอะมาเยอะใจเย็น ใจเย็นใจเย็นมีกระสุนน้อยกระสุนน้อย <laughs> กระสุนหมดแล้วใจเย็นต้องเติมลูกก่อนโอเคเรียบร้อยโอ้โหโคตรถึกกว่าจะตายอยากได้กรงเล็บจังเลยตอนนี้ <laughs> อยากได้กรงเล็บมากเลยนะพอดีว่าไม่มีอาวุธจะใช้แล้วเนี่ยตอนนี้อ่ะ นี่เอ้ยโอเคเรียบร้อยปืนเราจะหมดก่อนไหมเนี่ยกว่าจะเข้าไปข้างในได้นะเอ้ยตรงนี้มีน้ำมันด้วยเก็บมาก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปเติมที่หลังเราสู้ก่อนเอ้ยอย่าขวดเรา <laughs> อย่าข่วนเราเราสู้ไม่ค่อยได้นี่กระทืบโอเคเรียบร้อยตรงนี้2ตัวโอ้นี่เราเปิดมีเรื่องเลยนะเนี่ยไอ้เครื่องเนี้ย เปิดแล้วมีเรื่องแน่นอนกระทืบนี่โอเคตัวนี้ด้วยต่อยต่อยต่อยกระทืบซ้ำนี่โอเคเรียบร้อย เปิดแล้วมีเรื่องแน่นอนตรงนี้แป๊บหนึ่งหาของก่อนน่าจะมีของให้เรานะตัวนี้มีของมาเนี่ยเหมือนเป็นกล้องปืนเลยน่าจะเป็นกล้องปืนนะไม่มีกล้องปืนเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีกล้องปืนเลยนะแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะตรงนี้เอาไม่ได้นะเราก็คงต้องเปิดแล้วแหละมา มีเรื่องก็มีเรื่องเราจะสู้ไม่ถอย <laughs> ถ้าตายก็ต้องเริ่มใหม่เนี่ย มาโอเคเรียบร้อยมาแล้ว Zombie มาแล้ว Zombie มาแน่เอ้ยมาแล้วมาแล้วแป๊บนึงโอ้โหมากันแล้วอ่ะ เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น <laughs> โอ้ Zombie มาเยอะเฮ้ยใจเย็นนะ ทีละตัวนี่ต่อยต่อยโอเค เดี๋ยวเราใส่ลูกก่อนแล้วเราก็กดสวิตช์ เร็วๆก่อนที่ Zombie จะมาโอเคเรียบร้อยเปิดประตูได้แล้วนะเดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อนเราเติมเลือดก่อนดีกว่าเดี๋ยวตายกันตายดีกว่านะ Zombie มา Zombie มา ไปเติมเลือดไม่ทันเติมเลือดไม่ทันอุ้ยโดนโอ้โหโดนกัดทีหนึ่งเลย กระทืบโอเคเรียบร้อย Zombie มันมาไม่หยุดเลยอะแล้วเราจะเติมเลือดทันไหมเนี่ย ไปยิงไม่โดนตรงนั้นอะ มายิงตรงนี้ก็ได้ยิงตรงนี้ก็ได้โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเราเติมเลือดก่อนถ้ามี Zombie มานี่เราโดนข่วนตายเลยนะเนี่ยเติมเลือดเติมเลือดจะรอดไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยรู้สึกว่ามันโหดมากเลยนะพวก Zombie เนี่ย Zombie มาเต็มแน่นอนตรงนี้มีของด้วยนะเนี่ยมันอยู่ข้างในหรือเปล่าก็ไม่รู้เอ้ยตรงนี้มีของ มีอาวุธให้เราไม่อยากได้อาวุธมากเลยตอนนี้โอ้ย Zombie มาโอเคดูเหมือนว่าตรงนี้มันจะออกมาไม่ได้มั้งแต่เราคิดว่าเราต้องได้เข้าไปแน่เลยเอ้ย Zombie เอ้ย Zombie โอ้โหโคตรเยอะโอ้ตรงนี้โคตรเยอะ <laughs> เข้าไปนี่มีตายแน่นอนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปเปิดสวิตช์ตรงนี้ด้วยเนี่ยมันมี2สวิตช์นะแปลว่าเราต้องผ่านสมรภูมิตรงนั้นไป แล้วอันนี้มันไปไงเนี่ย เอ้าไม่เห็นมีทางไปเลยตรงนี้แล้วเราต้องไปตรงไหนเนี่ยเฮ้ยอันนี้มีของเก็บก่อน มันต้องมีทางเข้าตรงนี้แน่เลยนะ ไหนทางเข้าอ่ะ อุ้ยอุ้ยโดนระเบิดเลย แต่เรามียาแก้พิษนี่อันนี้ใช้ก่อน โอเคหายตกใจหมดเลยนึกว่าจะตายซะแล้วเดี๋ยวเราเติมเลือดด้วยโอ้โหจะตายตอนนี้คือจะตายเอา แล้วตรงนี้มันต้องไปไงเนี่ยอ๋อนี่ไงประตูโอ้โห <laughs> แล้วมันยืนรอต้อนรับเรากันเต็มเลยนะเรามีอาวุธที่จะแบบเอาไว้ตี AOE ไหมเดี๋ยวเราใส่ไม้ก่อนโอเคถือไม้ไว้ เปิดประตูให้มันออกมา เปิดประตูโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมากันเต็มเลย ทีละตัวทีละตัว มาทีละตัวมาทีละตัว มาทีละตัวนะมาทีละตัวเฮ้ยมันมาเยอะมาเยอะเกินไป มาเยอะเกินไปกลายร่างเฉยเลย เอาอันนี้แล้วกันนะเราจะตีแรงเวลาเราเลือดต่ำอ่ะเพราะว่าตอนนี้เราเลือดต่ำอยู่แล้วนะเอานี้มาเอานี้มา ต่อย Zombie ต่อยต่อยต่อยกระทืบกระทืบซ้ำ กระทืบซ้ำสองตัวเลยโอเคตัวนี้ด้วยไอเราจะต้องรอดไปให้ได้วันนี้ ดูของด้วยโอเคได้ความรู้มา เดี๋ยว Zombie โอ้แล้วตัวไอ้นี่มาเต็มเลยอะตัวทหารอะโอ้โหถึกเลย ตัวทหารถึกมากยิงเมื่อไรจะตายเนี่ย มันมีก่อเนี่ยยิงไม่เข้าเรายิงตัวอื่นก่อนยิงตัวทหารไม่เข้าเลยนะเนี่ยตัวทหารมันมีก่ออะ เรายิงตัวธรรมดาก่อน นี่โอเคเรียบร้อยแล้วตัวนี้เราต้องต่อยเอานะเนี่ย มีก่อใช่ไหมมีก่อใช่ไหม <laughs> มีก่อแต่แพ้หมัดนะนี่ต่อยต่อยต่อยจนตายอะต่อยจนตายนะอุ้ยโคตรถึกเลย โอ้ถึกจริง โอเคตายแล้วตายแล้วกระทืบนี่โอเคเรียบร้อย มันมาอีกเยอะเลยอะ มันมาอีกเต็มเลยตัวทหารเนี่ยโอเคแต่ตัวนี้ไม่มีเกราะโอเคสู้ได้อยู่ยังสู้ได้อยู่มีของให้เราไหมตัวพวกทหารเนี่ยมันน่าจะมีมีดนะ มีมีดหรือเปล่าอ่ะตัวทหารไม่มีมีดเลยมีแต่กระสุนปืนโอเคแต่กระสุนปืนก็ยังดีนะเดี๋ยวเรากินน้ำเพิ่ม stamina สักหน่อยกินน้ำเพิ่ม stamina อันนี้อ่ะกินก่อนเพิ่ม stamina ให้หน่อย โอเคเพิ่มมานิดนึงแล้วแล้วก็กินยาด้วยเผื่อไว้เลย <laughs> เลือดลดนิดหน่อยเราก็จะเพิ่มโอเคเรียบร้อย ตรงนี้ Zombie เพียบเลยถือไม้ก่อนไหมถือไม้เพื่อความปลอดภัยเอ้าทางเข้าอ่ะอ๋อนี่ทางนี้เอ้ยตรงนี้มีของ เขียนได้ scrap มาแต่ไม่มีตัวเครื่องมือนี่ก็คือไร้ค่านะ scrap เนี่ย ไม่มีตัวเครื่องมือให้เราเลยเอ้ยมีมีดให้เราไหมขอมีดสักหน่อยดิมีแต่โน้ตเนี่ยไม่มีมีดเลยเหรอไม่มีมีดให้เราเลยนะ อุ้ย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 ใจเย็นนะโคตรเยอะเลยตรงนี้เอ้ยเราน่าจะผ่านได้อยู่นะเราจะต้องสู้ให้ได้วันนี้เราจะต้องผ่านไปให้ได้ นี่โอเคใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วตัวนี้มันตัวไทก่อนนะเนี่ยเราต้องต่อยเอาอะ นี่ตีเลยตี <laughs> ตีหน้าเลย ตีมันตีมันตีมันไทก่อนรอไทก่อนรอตัวนี้ไทก่อนใช่ไหมยิงตัวนี้ก่อนโอเคเรียบร้อยตีตีตีโอ้โหโคตรถึกโอเคเรียบร้อยตายแล้วเราต้องรีบไปให้ผ่านให้ได้นะเนี่ยเราจะกลายร่างอยู่แล้วเอ้ยเราได้ระเบิดมาด้วยอะเมื่อกี้เราได้ระเบิดมานะใช้ไงเนี่ยระเบิดอะ ใช้ระเบิดก็ไม่เป็น ใช้ระเบิดได้หรือเปล่าเอ้ยได้มีดมาด้วยนะ แล้วระเบิดมันใช้ไงอะอ๋อนี่ไงระเบิดนะ แล้วใส่ไงอะระเบิดอะเอามาใส่ในช่องนี้เหรอ แล้วมันใช้ไงในช่องพวกเนี้ย ใช้ไม่เป็นอะกดอะไรใช้ก็ไม่รู้นะในช่องนั้นอะ อ๋อกดเลข3เลข4นะ โอเคโอเคเรารู้แล้วว่ากดไงนะเนี่ยกดเลข3เลข4ได้นะโอเคได้แล้วได้วิธีใช้ของแล้วเฮ้ยแป๊บนึง เฮ้ย Zombie มา เฮ้ยเกือบโอ้โหเกือบ <laughs> เกือบโดนแล้วเมื่อกี้เราเฮ้ยตรงนี้มีอะไรด้วยอะแป๊บนึงเราต้องเปิดสวิตช์อันนี้ก่อนนะ เปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ มี Zombie ตายหมดหรือยังเนี่ย Zombie น่าจะหมดแล้วมั้งหวังว่าจะไม่มีมาเพิ่มนะเปิดสวิตช์ก่อน โอเคแล้วเราก็จะไปกดสวิตช์ตรงนี้โอ้มาแล้วมาแล้ว Zombie มา Zombie มา Zombie มา มาจากไหนกันเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ตายหมดแล้วไม่ใช่หรอมาจากไหนกันก็ไม่รู้เนี่ย มาทีละตัวเลยมาทีละตัวแล้วก็ฆ่าทีละตัวเลยนี่เรียบร้อย โอเคหมดยังไอ้ตรงนั้นมีแล้วนะแป๊บหนึ่งกดก่อนอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งมากดสวิตช์ก่อน กดสวิตช์เปิดประตู โอเคเรียบร้อยเปิดประตูแล้วได้ไหมเนี่ยเปิดประตูผ่านหรือเปล่าเอ้ยตรงนี้มีของโอเคได้ของมาอยู่ มีกระสุนปืนมีปืนให้เราไหม อันนี้เลเซอร์นะโอเคเอ้ยเลเซอร์มันแต่งปืนได้หรือเปล่าอ่ะนี่เลเซอร์นี้เอามาแต่งปืนเรา แล้วก็อันนี้แต่งไม่ได้ อันนี้ก็แต่งไม่ได้โอเคช่างมัน เลเซอร์อ๋อนี่ไงได้เลเซอร์มานะยิง Zombie ให้หมดเลยนี่โอเคเรียบร้อยอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อตรงนี้เปิดได้นะ เปิดเลยดิ <laughs> เปิดเลยมาน่าจะมีของให้เราแล้วเราจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเปิดแล้ว Zombie จะมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันน่าจะมีของนั้นในนี้อ่ะ มีของใช่ไหมมี Zombie ข้างในปะเนี่ย ไม่น่ามีหรอกมั้งเฮ้ย Zombie มา เฮ้ยเราไปเปิดของก่อนดีกว่ามันน่าจะมีของข้างในนะอ๋อนี่ไงตรงนี้มีให้ up skill อยู่ up skill อะไรดี <laughs> up skill อะไรดีในสถานการณ์แบบนี้เดี๋ยวค่อย up ก็ได้มั้งเดี๋ยวเราค่อย up แล้วกันนะเราหาของก่อน ตอนนี้เราต้องการของ ตรงนี้มียาโอเคอุ้ยตรงนี้ต้องใช้เลือดเหรออ๋อตรงนี้มันได้วัคซีนนะต้องใช้เลือดอะแป๊บนึงเปิดตรงนี้ก่อนมีอะไรไหม แล้วประตูจะพังแล้วอุ้ยได้ M16 มาไม่ใช่ M16 M4 นะ M4 เอามาใส่เลยนี่มาได้ M4 มาแล้วไอ้พวก Zombie เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็น <laughs> เฮ้ยประตูมันพังแล้วอะประตูมันพังแล้ว เฮ้ยประตูพัง ประตูพัง ประตูพังอย่างนี้ตายแน่ตายแน่ตายแน่เราตายแน่เอ้ยยังไม่ตาย <laughs> เฮ้ยเรายังรอดอยู่เรายังเอ้ยอย่า เอ้ยโอเคโอเคโอเคยังชนะอยู่ <laughs> เกือบตายเกือบตายขอปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน เกือบตายเกือบตายโอ้ใจหายหมดเลยนึกว่าจะแพ้แล้วเมื่อกี้นี้โอเคเรายังรอดอยู่ <laughs> ใจหายเลยเมื่อกี้คนดูนี่คงจะลุ้นแทบตาย <laughs> เมื่อกี้นี่คือลุ้นมากนึกว่าจะตายซะแล้วโอเคเราไปต่อดีกว่านะน่าจะไปต่อได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้เราเปิดประตู2ด้านแล้วแต่ว่ามันอาจจะมี map ต่อนั้นเนี่ยเกมนี้อะใช่ไหมเพราะว่ามันเปิดประตูให้เราแล้วอะลองดูแล้วกันนะอาจจะไปต่อได้ อุ้ย Zombie มา Zombie มา Zombie มาแต่เราน่าจะไปทันโอเคอ๋อมันมี map ต่อนะ โอเคมี map ต่อนะอันนี้มันเป็นแค่ประตูนะยังมี map ให้เราไปต่อนะแปลว่าเกมมันไม่ได้จบแค่นี้สินะ <laughs> แปลว่าเกมยังไม่จบแค่นี้นะเนี่ยไปต่อได้อะแต่อันนี้น่าจะเป็น map สุดท้ายแล้วนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นวิทยุแล้วเสาสัญญาณแล้วนะ คิดว่าน่าจะเป็น map สุดท้ายแล้วอันนี้โอ้แต่ยาวมากแบบนี้ ไปแบบนี้นี่ต้องใช้3น้ำมันเลยนะเนี่ยโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน part หน้าดีกว่านะแต่คิดว่าเราไม่น่ารอดไปได้แล้วนะ <laughs> ไม่น่ารอดไปได้แล้วนะอาจจะต้องแบบต้องตายแล้วก็มา up พวก skill ก่อนอะพวก skill ต้านพิษให้มันเยอะๆนะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าเดี๋ยวเรามาต่อกันแน่นอนนะวันนี้นี่คือแบบลุ้นสุดๆไปเลยเกือบตายหลายรอบมาก